วันนี้มาตามเพจนะคะ ชื่อว่า Muji sama นะคะ ทำไมเราถึงทำเพจนี้ขึ้นมาคะ Muji sama เนี่ย
ได้น้องมาแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าอยากถ่ายรูปเขาเก็บไปเป็นไดอารี่อะไรเงี้ยครับผมแรกๆเริ่มก็คือไม่ได้ตั้งใจทำเพจเลย
อืม มีอะไรที่เป็นวีรกรรมตลกตลกน่ารักน่ารักของเขาไหมคะ
วิธีการปลุกของเขาว่าเดินเหยียบตัวเราข้ามไปข้ามมา
อ่า
สักพักหนึ่งถ้าเรายังเห็นเรานิ่งอยู่ปุ๊บเขาก็จะเดินเริ่มเหยียบ
<laughs> เฮ้ยเหมือนเป็นแมวเหมือนกันเนอะ
เดินเหยียบเอาตูดมานั่งบนหัวบ้างอะไรเงี้ยครับจนเรารู้สึกว่า
<laughs> กวน
โอเคตื่นก็ได้ครับอะไรเงี้ยครับ
<laughs> แล้วเนี่ยคือเขาก็อยู่กันอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เกิดเลยครับพยายามให้เขาคุ้นเคยกันก็จะเอาไปอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยครับ
และนี่ก็คือไปเห็นเวลาเขาให้นมเจ้านี่ก็ไปแอบดูป่ะ
ดูตลอด
อ้าวแอบดูนมเหรอแอบดูนมกระต่ายเหรอ?